Vlad and Niki.
นี่รถพี่ นี่รถผม ไม่ นี่รถพี่ รถพี่ นิกกี้ปล่อยผมไป ยู ปล่อยผมนะ นิกกี้ 1 2อย่านะ นิกกี้ปล่อยผมไป จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่นาย ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่านะ ฮะ ช่วยด้วย ไม่ไม่ไม่ ฮะนี่รถพี่นี่นะ รถผมรถพี่ อย่านะปล่อยผมไปนิกกี้ ฮิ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  อ๋อ ไปกันเลย รถผมรถพี่ เอาแล้วนะ นี่นาย อาฮ่าอย่านะคริสช่วยด้วยอย่านะไม่ไม่ไม่ ช่วยด้วย นายทำอะไรเนี่ยคริส นี่รถผมไม่รถพี่ต่างหาก
นิกกี้คริสฮะ โอ้ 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 ว้าว มีรถหลายคันจัง
นี่รถพี่รถพี่รถพี่ รถผมรถพี่รถผมรถพี่
อ๋อ แม่นึกอะไรดีๆออกแล้ว
รถพี่
แม่จะมาสอนเรื่องการแบ่งปันนะ อันนี้ของลูก
Yeah.
และของลูก
แม่อยากได้อ่ะ
ของลูก และของลูก โอ้ลูกรัก
โอ้ว้าว โอ้ ดูนี่สิว้าวแม่รับบ้านหลังใหญ่อะอ๋อแม่นึกออกแล้วล่ะมาเร็วมา
โอ้
โอ้เร็วเข้าเด็กๆ นี่ดูสิ
เย้
เร็วเข้า นี่คือห้องของผมห้องสีเขียว ผมก็เป็นสีเขียว
นั่นห้องของผมแม่ครับช่วยผมหน่อยสิ
อ๋อโอเคจ้า
เย้ สวัสดี นี่คือห้องของผมอะ
สวัสดี
สวัสดี
ห้องของเราว่างเปล่า
ต้องหาอะไรมาเติมแล้ว ใช่
โอเคทุกคน challenge เนี้ยง่ายมากเลย เราจะต้องหาเฟอร์นิเจอร์สีของเรา นิกกี้จะมีเฟอร์นิเจอร์สีน้ำเงิน ผมก็จะมีเฟอร์นิเจอร์สีเขียวและแม่ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์สีชมพูนะฮะ และคริสเตียนก็จะมีเฟอร์นิเจอร์สีเหลือง เริ่มได้
ไปกันเลย
เร็วเข้า
ว้าวโห เก้าอี้ของผม
Okay.
บรึนบรึนบรึน ผมจะวางไว้ตรงนี้ ใช่ ว้าว อ๋อ รถคันโปรดของผมมีแต่สีแดงอะโอ้ เจ๋ง เสร็จแล้ว
เลือกอะไรดีนะ ไม่
โอ้ ไปกันเลย เร็วเข้า แม่ครับ เจ๋ง นี่วลาด
<laughs> โปเกมอน
เราต้องไปดูที่ตู้เย็น เฮ้ย เจ๋ง ว้าว โอ้ย
สุดยอด
วลาดเปิดเลย สวัสดี
โอ้เยี่ยมเลยจ้ะ
เฮ้ย
อยากมากับฉันมา
อยากสิ
โอเค ว้าว ว้าว สุดยอดสีน้ำเงินอย่างเดียวปี๊บ ปี๊บ บึ้นบึ้นบรุนบรุนบรุนอาฮะ ไปกันเลย เจ๋ง
Okay.
ไปกันเลย ดูสิพี่ทำก้อนอิฐได้ด้วยอ่ะง่ายสวัสดี
ง่ายสวัสดี
ว้าว โอ้ใครก็ได้ช่วยด้วย นี่คือห้องของผม
นี่คือห้องของผม
นี่คือห้องของผม นี่คือห้องของแม่จ้ะ เด็กๆแม่มีของเล่นใหม่
จากม่วงเป็นน้ำเงิน
จากแดง เป็นเขียว
แม่ครับ
อะไรเหรอมาดูนี่สิจ๊ะ โห
ว้าว
เบอร์เกอร์ไง
ว้า ว
หยุด ขอโทษทีนะเราต้องกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพจ้ะ แอปเปิลเขียวให้ลูกกล้วยให้ลูกและอันนี้ก็ของแม่เอง <laughs> หวานหมูกันเหรอ และอันนี้ก็ของลูกเฮ้ยประทานโทษนะจ๊ะ
มะเขือม่วงเหรอ
งมงมงมอร่อยนะ
แม่ครับซักผ้าให้ผมหน่อย
โอเคจ้า
ขอบคุณครับ
มีอะไรอยู่ข้างใน
มาดูกันเลย
โห
ว้าว สีน้ำเงินของผม
ของพี่สีเขียวของแม่สีชมพู
สีเหลืองของผม ฮู้ ฮู้
สวัสดีเว้ย โอ้
สวัสดี
แม่ครับช่วยผมด้วย
แม่ครับแม่
จ้า
ตามผมแล้ว อุ้ย โอ้
เจ๋ง
ว้า
โอ้
ว
โอ้ เป็น challenge ที่สนุกจังเลยแต่แม่ชอบสีชมพูนะผมมาชอบสีเขียว
สีน้ำเงินของผมมาสวยกว่า สีน้ำเงินของผมคือสีเหลือง
น้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
เขียวโอ้ยลูกฉัน